สวัสดีครับผมพี่ๆนานาชาวหนังสติ๊กทุกท่านทุกกลุ่มทุกชมรม ผมไอทิศคนนอนนาครับวันนี้มาส่งงานเนาะ เป็นง่ามหนังสติ๊ก เขาควาย ลายต้นไผ่เนาะต้นไผ่ยังไงก็นี่ไงใช่ไหม บ้องบ้องบ้องเหมือนต้นไผ่ขั้นกลาง ลายธงชาติเนาะ และอันนี้เป็น บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมหนา15 มิลไม่ใช่สแตนเลสนะครับ บอกไว้ก่อนเผื่อจะเข้าใจผิดว่าเป็นสแตนเลสเนาะ มาพร้อมกับ2แบบเนาะนี่แบบหนึ่ง แล้วก็ แบบหนึ่งนะ แล้วก็แบบนี้ แบบไม่ต่อ แบบไม่ต่อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เป็นยังไงใช่ไหมก็ จะโค้งออกมาข้างในนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ต่อเลยเอาตามรูปง่ามไปเลยเอาตามรูปเขาควายไปเลย เห็นไหม ง่ามตรงนี้ และมาพร้อมกับ ยาง1842เนาะ ยิงมันยิงดีครับ ยืดหยุ่นดี ยางรุ่นนี้ ผมเลยสั่งมาลองยิงอยู่ เอามาเก็บไว้ด้วยเผื่ออาจจะมีมาขายก็ได้ <laughs> นี่เนาะ อยากได้เป็นเม็ดอยากได้เป็นชุดก็ทักมาบอกกันแล้วกัน ถามว่าง่ามทรงนี้มันใส่ยางยังไงเนาะยางกลม เอานี้ก่อนเอาง่ายๆก่อนเนาะ เนี่ย เอาให้ดูก่อนปึ๊บ ประมาณนี้ คือพี่มีนะ มันมี2แบบเนาะ ตัวนี้ ใส่ยางกลมยังไงเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดู จะงงกันอยู่ แบบนี้แบบเอาแบบที่หนึ่งก่อน แบบที่หนึ่งเห็นไหม แบบที่หนึ่งมันจะมีลูกปืน ผมใส่ลูกปืน2 มิลเข้าไปข้างใน ใส่ง่ายๆครับในคลิปก็น่าจะมี เห็นพี่ๆนาๆเขาเอา วิธีใส่ลูกปืนใน ยางนี่มีอยู่ วิธีใส่ก็ดึงดึงหน่อย ดึงปุ๊บ กด แล้วก็ดึงมานี่ เหมือนกันตัวนี้ ง่ายง่ายง่ายเลย ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้เลย ยิงให้ดูด้วย โดนบ้างไม่โดนบ้างอย่าว่ากันนะ อีกเม็ดหนึ่ง และอีกวิธีหนึ่งยังไง ก็เป็นตัวนี้ ใส่ง่ายๆเลย ก็จะแตกต่างกันแค่ตัดกับไม่ตัดเนาะ เผื่อขี้เกียจตัดเผื่อไม่มีลูกปืนเนาะก็ทำแบบนี้เลยนะ จับ ให้มันเท่ากันก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ยางไปครับ เลย หน้าตานี้ประมาณนี้แล้วก็ดึงเลย ก็ได้แล้ว เผื่อไม่อยากตัดยางเนาะง่ายๆเลย เดี๋ยวยิงให้ดูด้วย ว่า มันยิงดีไหมยางรุ่นนี้1842เนาะสำหรับผมตามความรู้สึกนะผมชอบเลยนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะประมาณ3 มิล3 มิลขึ้นนี่แหละตัวนี้ โอ้ ไม่เป็นไรของหลุดแล้วยังมีอีกเป้าหนึ่งนี่ ง่ายครับ เผื่ออยากจะหามาลองกันมั่ง1842เนาะ เห็น เพื่อนๆในกลุ่ม พี่ๆน้าๆเอามาลองขายกันมั่งแล้ว เอามาขายกันอยู่นะ ขายกันอยู่ที่เม็ดเท่าไหร่ไม่รู้1842ยิงดีครับ แนะนำเลยนะ ถ้าอยากจะลองเปลี่ยนยางแบนมามั่งอยากจะลองเปลี่ยนจากยางแบนแบบนี้มายิงเป็นยางกลมแนะนำตัวนี้เลย และอีกวิธีหนึ่งเนาะกับยางกลมเนาะ เผื่อว่าไม่อยากทำก็มัดแบบนี้เลย มัดเหมือนกับ ง่ามหนังสติ๊กยางบ้านเราเนี่ยแหละ ประมาณนี้ เห็นไหม แบบนี้แต่แบบนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แบบนี้ดีกว่าสวยกว่าเนาะ นี่ สวยด้วย ง่ายด้วย แล้วก็แบบนี้ด้วยถ้าไม่ขี้เกียจถ้าขี้เกียจตัดเนาะขี้เกียจตัดขี้เกียจหาลูกปืน ง่ายๆเลยปึ๊บ เพราะว่ามัน เวลาดึงยางมันจะเข้าร่องมันพอดีปึ๊บแล้วก็ ดึงกระตุกนิดนึง เห็นไหมก็จะได้ประมาณหน้าตาแบบนี้ ง่ามนี้ยิงปลาได้ด้วยนะครับ ก็ทุกง่ามเลยเนาะ สำหรับท่านที่ชอบยิงปลาเนาะเนี่ยเอาไปยิงปลาได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นยางกลม5 มิลขึ้นไปก็ได้ใส่ได้เหมือนกันครับ ส่วนยางแบนมัดยังไงทำยังไงก็ พี่ๆนาๆก็คงอยู่แล้วเนาะสายมัดเนาะ มัดแบบนี้ แล้วยิงให้ดูด้วย ว่ามันส่งดีไหม อันนี้เป็นเป้าอลูมิเนียมเล็กๆนะอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ นิดนึง เสียงไม่ดีเท่าไหร่ เฉียด ดังไม่ค่อยแรง ส่วนนี้ อันนี้จะแตกต่างหน่อยอันนี้เป็นทรงเล็กเนาะ ข้างใน นี้พี่เขาบอกว่าขอ 1.5 นิ้ว ประมาณนี้อันนี้ขอบหน้าน่าจะประมาณ8 เซนเนาะอันนี้น่าจะ7ไม่7ก็ 7.5 เนาะเห็นไหมต่างกันนะ ต่างกันอยู่นะ ประมาณนี้เนาะ จับถนัดมือจับถนัดนะ ถ้ามัน สำหรับความรู้สึกผมเนาะถ้าเราทำแบบอวบๆใหญ่เกินไปบางทีมันก็ ไม่ค่อยถนัดมือเนาะผมชอบแบบเอาตรงๆเลยนะผมชอบทำแบบด้ามจับเล็กๆประมาณนี้ ประมาณเท่านี้เท่านี้ก็พอดีเนาะ เพราะว่ายังไงบางที ถ้าเราทำใหญ่เกินไปเนาะด้ามจับมันทำเป็นแบบอวบๆเนาะเพราะว่าพี่ๆนาๆบางท่านก็ชอบแบบอวบๆเนาะ มันจะไม่เข้าทรงกับง่ามนะบางทีเพราะว่าต้องเข้าใจด้วยเนาะ เห็นไหมก็แตกต่างกันใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้ อันนี้พี่ชอบอวบผมก็ทำให้อันนี้มันยังพอได้อยู่ แบบนี้ เห็นไหมเข้ากับทรงมัน ถ้าทรงประมาณนี้เนาะแต่ถ้าสมมติว่า พี่ต้องการแบบ อวบใหญ่กว่านี้เนี่ย มันจะไม่เข้ารูปเข้าทรงกับ ง่ามมันนะ ต้องเข้าใจก่อนเพราะความรู้สึกผมชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยความ กำถนัดมือแล้ว เพราะว่ามันไม่ใหญ่จนเกินเพราะว่าบางทีมือผมก็เล็กเนาะ แต่ตามความรู้สึกผมก็ชอบแบบนี้แหละ ประมาณนี้ กำถนัดมือด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันใหญ่มันอวบเกินไป มันจะกินทรงไงมันจะกินทรงง่ามเนาะมันก็จะไม่เข้ากันเอาพูดตรงๆจะไม่ค่อยสวยนะ มันทำได้อยู่แต่มันไม่ค่อยสวยเนาะประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องกลัวหักเนาะตรงขั้นกลางนี่เพราะว่าผมใช้เกลียวปล่อย เป็นเกลียว เป็นสตับยาวเลยผมเจาะแล้วก็ตาบเข้าไปประมาณนี้เลย ประมาณนี้ไม่ต้องกลัวหักเนาะ แล้วก็อัดกาวพี่พิจารณาไม่ต้องกลัวว่ามันหักมันเป็นอะไรถ้ามันมีปัญหาอะไรผมรับประกันอยู่แล้วสำหรับงานผมเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับง่ามทรงนี้ทรงต้นไผ่แล้วก็ ยาง1842ยิงดีครับ วิธีวันนี้ก็มาบอกคร่าวๆเนาะเพราะว่าเห็นพี่ๆน้าๆอยากรู้ว่าใส่ยางกลมยังไง ก็ประมาณนี้ นี่เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยเด้อ เดี๋ยวหา ง่ามต่างๆมาลองทำให้ดูทำเล่นต่อไปยังไงก็ฝาก คอยติดตามกันด้วย วันนี้ก็ถือโอกาสมาส่งงานด้วยเนาะ ฝากด้วยนะครับ ครับแตกต่างกัน ด้ามจับแตกต่างกันนิดนึงเนาะ อันนี้จะนี่ แต่เท่าพวกนี้ก็ผมเท่านี้ก็พอดีกำได้สวยเลยแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นผมว่า มัน ไม่เข้าทรงอ่ะ เห็นไหม บางทีผมอยากจะลองทำอยู่ผมจะลองรอบหน้าผมจะทำแบบตัวนี้แหละแล้วก็จะทำเป็นด้ามเล็กๆเท่าประมาณนี้ นี่เท่านี้เลยเป็นมินิมินิอาจจะสวยกว่าอาจจะสวยด้วย สำหรับความรู้สึกผมนะผมชอบแบบเล็กๆจับง่ายๆเวลากำมันจะได้ เข้ารอบกันหน่อยเนาะ เพราะว่าพี่นานาบางท่านชอบแบบกำแบบเต็มไม้เต็มมือเนาะกำแบบปุ๊บ มือล้นมือประมาณนี้ แต่สำหรับผมชอบแบบนี้ ชอบประมาณนี้แหละหน้าตาคล้ายๆกันชอบแบบเล็กๆกำเสร็จปุ๊บเวลายิงยางขาด ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดมือ <laughs> โดนหน้าผากเนาะนี่ประมาณนี้เลย ยังไงก็ฝาก ผลงานง่ามหนังสติ๊กของผมด้วยนะและก็ช่างไทยหลายๆท่านด้วยที่ทำกันอยู่ รักกัน ชอบกันครับอย่าเกลียดกันชังกันเนาะเพราะว่าง่ามหนังสติ๊กไทย และง่ามหนังสติ๊กทุกวันนี้มันไปไกลแล้วเนาะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนยังเล่นยางกันแบบยางบ้านๆอยู่ทุกวันนี้ก็มาแบบ เป็นยางจีนมั่งยางเวียดนามมั่ง ง่ามทรงก็มีหลายลูกให้เล่นเนาะทั้งเพื่อนบ้านจีนเวียดนามเนาะต่างประเทศด้วยทางฝรั่งเขาเนาะทุกวันนี้มันก็ไปไกลแล้ว แล้วแต่คนชอบเนาะถูกบ้างแพงมั่ง มันก็มีหลายราคาเนาะ ยังไงก็ฝาก ผมด้วยนะหนึ่งช่างไว้ในใจด้วยช่างไทยและก็ฝากหลายๆช่างไทยด้วยเนาะ เขาก็มีงานสวยๆกันทุกคนเนาะ เล่นของนอกอย่าลืมของไทยฝากด้วยนะครับวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้แหละมีไม่เยอะ ง่ามหนังสติ๊กลายต้นไผ่และก็ยาง1842ยิงดี ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ